ใครที่ต้องเดินลุยน้ำแบบนี้ ใครเจอน้ำท่วมเจอน้ำขัง แล้วจำเป็นต้องเดินลุยน้ำจะต้องระวังโรคนี้นะคะ นั่นก็คือโรคฉี่หนูหรือว่าเลปโตสไปโรซิสสัตว์ที่นำเชื้อโรคนะคะ นั่นก็คือหนูหมูวัวควายนำเด่นๆเลยนะคะ นั่นก็จะเป็นหนู แล้วก็สัมผัสได้ทั้งจากการที่เราไปจับสัตว์ตัวนั้นโดยตรง หรือว่าตามชื่อเลยนั่นก็คือไปสัมผัสกับฉี่หรือว่าปัสสาวะของสัตว์เหล่านั้นนะคะ ก็จะติดผ่านทางเยื่อบุต่างๆนะคะ เช่นเยื่อบุทางตา จมูก แล้วก็ปาก ถ้าเราลุยน้ำ ถ้าเรามีแผลบริเวณผิวหนังที่ไหนก็ตามนะคะ เชื้อโรคก็สามารถซึมผ่านเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นคนที่เสี่ยงนะคะ นั่นก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับปศุสัตว์นะคะ ที่จำเป็นจะต้องสัมผัสกับสัตว์เหล่านี้นะคะ คนที่เป็นเกษตรกรนะคะ ที่จะต้องมีการอยู่กับน้ำอยู่กับโคลนเวลาที่ฝนตกมีน้ำขัง แล้วเราจำเป็นที่ต้องเดินลุยน้ำไปเนี่ยอาจจะมีเชื้อเหล่านี้ได้ค่ะ ระยะฟักตัวของเชื้อนะคะ ได้ตั้งแต่ สอง วันจนถึง สอง สัปดาห์ เพราะฉะนั้นนะคะในช่วง สอง วันถึง สอง สัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครที่มีความเสี่ยงโดยที่มีการเดินลุยน้ำหรือว่าสัมผัสสัตว์เหล่านี้เนี่ยจะต้องระวังอาการดังต่อไปนี้นะคะ อาการเนี่ยแสดงได้หลายอย่างนะคะ บางคนไม่แสดงอาการอะไรเลย แต่ว่าบางคนนะคะอาจจะมีไข้ปวดศีรษะปวดตามตัว โดยเฉพาะจะปวดบริเวณน่อง ถ้ามีอาการหนักๆในช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะมีอาการไตวาย ตับวาย ระบบทางเดินหายใจล้มเหลว ถึงแก่ชีวิตได้ และการป้องกันนะคะ ใครที่ทำงานที่จะต้องจับกับสัตว์อย่างที่บอกมานะคะ ควรจะต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันทุกครั้ง เช่นถุงมือ ใครที่จำเป็นที่จะต้องลุยน้ำต้องใส่รองเท้าบูท ถ้าจำเป็นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะ ให้ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นก็ลองดูอาการตัวเองว่ามีอาการอย่างที่บอกไหม ถ้ามีอาการนะคะ ก็ให้รีบไปโรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจรักษานะคะ ก็จะได้รับยามารับประทาน โรคนี้สามารถหายขาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ฝนตก แล้วก็อย่างเช่นเมื่อวานนี้ที่พายุกระหน่ำกลายเป็นน้ำท่วมหลายจุดนะคะ จะต้องเฝ้าระวังใครที่เดินลุยน้ำใครที่มีความเสี่ยงอย่างที่บอกนะคะ ลองดูอาการตัวเอง ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ